สับปะรด สับปะรด ชื่อสามัญพายแอปเปิลถ้าเป็นพายสับปะรดจะใช้คำว่าพายแอปเปิลพายสับปะรด ชื่อวิทยาศาสตร์อนานัสโคโมซุสแกลเมอร์สับปะรดมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่ามนัดมะขนัดบ่อนัดภาคเหนือ บักนัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ย่านนัดขนุนทอง ภาคใต้ เป็นต้นสับปะรดมีต้นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกาใต้ มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดีและจัดว่าเป็นผลไม้เศรษฐกิจของบ้านเราด้วย แหล่งปลูกที่สำคัญสำคัญมักจะอยู่ใกล้ๆทะเลเช่น ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ชลบุรี หรืออุตรดิตถ์ ลำปาง พิษณุโลก เป็นต้นสำหรับพันธุ์ที่นิยมปลูกในบ้านเราก็มีหลายสายพันธุ์ เช่นพันธุ์ปัตตาเวีย สับปะรดศรีราชา ผลใหญ่เนื้อฉ่ำสีเหลืองอ่อน พันธุ์อินทรชิตหรือพันธุ์พื้นเมือง พันธุ์ภูเก็ตผลเล็กเปลือกหนาเนื้อสีเหลืองหวานกรอบ พันธุ์นางแล พันธุ์น้ำผึ้งเนื้อจะเข้มเหลืองรสออกหวานจัดเป็นต้นสับปะรดจัดเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพอีกชนิดหนึ่ง โดยประโยชน์ของสับปะรดนั้นมีอยู่หลากหลาย เพราะอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินต่างๆจำนวนมาก ซึ่งได้แก่คาร์โบไฮเดรต วิตามินซี วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน B5 วิตามิน B6 กรดโฟลิก ธาตุแคลเซียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุแมงกานีส ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก ธาตุสังกะสี เป็นต้นซึ่งเหล่านี้ถือว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายและสุขภาพเราเป็นอย่างมาก และสรรพคุณสับปะรดทางสมุนไพรนั้นก็ช่วยรักษาอาการต่างๆได้อย่างหลากหลายเช่นกัน เช่นโรคบิดโรคนิ่วช่วยบรรเทาอาการแผลเป็นหนอง ขับปัสสาวะเป็นต้นสรรพคุณของสับปะรด 1ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรง 2 ช่วยลดอัตราความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็ง 3 ช่วยบรรเทาและรักษาอาการหวัดได้ 4 ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีมากขึ้น 5 ช่วยให้สุขภาพในช่องปากแข็งแรงป้องกันไม่ให้เกิดโรคเหงือก 6 ช่วยบรรเทาอาการร้อนกระสับกระส่ายหิวน้ำ 7 ช่วยแก้อาการท้องผูกขับถ่ายไม่สะดวก 8 ช่วยในการย่อยอาหารจำพวกโปรตีน 9 ช่วยลดเสมหะในลำคอได้ 10 ช่วยในการขับปัสสาวะปัสสาวะไม่ออก 11 ช่วยรักษาโรคนิ่ว 12 ช่วยรักษาโรคไตอักเสบ 13 ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง 14 ช่วยรักษาโรคหลอดลมอักเสบ 15 ช่วยบรรเทาอาการของโรคบิด 16 เชื่อว่าช่วยรักษาและบรรเทาอาการของโรคนิ้วล็อก Trigger Finger 17 ช่วยรักษาอาการบวมน้ำ 18 ช่วยรักษาอาการแผลเป็นหนอง 19 ช่วยแก้ปัญหาส้นเท้าแตก 20 ช่วยลดการอักเสบจากบาดแผล 21 เป็นยารักษาโรคผิวหนัง 22 ใบสดนำมาใช้เป็นยาถ่ายหรือยาฆ่าพยาธิได้ 23 ผลดิบสามารถนำมาใช้ห้ามเลือดได้ 24 ผลดิบสับปะรดช่วยขับประจำเดือน 25 ส่วนของรากสับปะรดนำมาใช้เป็นยาแก้กระษัย บำรุงไตได้ 26 น้ำของสับปะรดช่วยแก้พิษฝีต่างๆได้ประโยชน์ของสับปะรด 1 ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสอยู่เสมอ 2 ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยและความแก่ชรา 3 สับปะรดเป็นผลไม้ที่เมื่อรับประทานแล้วจะรู้สึกสบายท้อง ไม่รู้สึกอึดอัด 4 ใช้นำมารับประทานเป็นผลไม้หรือนำมาปรุงเป็นอาหารเช่นแกงสับปะรดเป็นต้น 5 นำมาใช้แปรรูปเป็นสับปะรดกระป๋อง ทำเป็นสับปะรดกวนก็ได้ 6 การแปรรูปสับปะรดอื่นๆ เช่นการทำไวน์สับปะรดแยมสับปะรดเป็นต้นคุณค่าทางโภชนาการของสับปะรดต่อ 100 กรัม พลังงาน 50 กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 13.12 กรัม น้ำตาล 9.85 กรัม เส้นใย 1.4 กรัม ไขมัน 0.12 กรัม โปรตีน 0.54 กรัม วิตามิน B1 0.079 มิลลิกรัม 7% วิตามิน B2 0.032 มิลลิกรัม 3% วิตามิน B3 0.5 มิลลิกรัม 3% วิตามิน B5 0.213 มิลลิกรัม 4% วิตามิน B6 0.112 มิลลิกรัม 9% วิตามินบี 98 ไมโครกรัม 5% โคลีน 5.5 มิลลิกรัม 1% วิตามินซี 47.8 มิลลิกรัม 58% ธาตุแคลเซียม 13 มิลลิกรัม 1% ธาตุเหล็ก 0.29 มิลลิกรัม 2% ธาตุแมกนีเซียม 12 มิลลิกรัม 3% ธาตุแมงกานีส 0.927 มิลลิกรัม 44% ธาตุฟอสฟอรัส 8 มิลลิกรัม 1% ธาตุโพแทสเซียม 109 มิลลิกรัม 2% ธาตุโซเดียม 1 มิลลิกรัม 0% ธาตุสังกะสี 0.12 มิลลิกรัม 1% เปอร์เซ็นต์ ร้อยละของปริมาณแนะนำที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันสำหรับผู้ใหญ่ ข้อมูลจาก USDA Nutrient Database การรับประทานสับปะรดแนะนำให้ทานสดๆ ไม่ผ่านกระบวนการประกอบอาหารหรือผ่านความร้อนเพื่อป้องกันการสูญเสียวิตามิน โดยสับปะรดที่เริ่มนิ่มแล้วและมีน้ำเหนียวๆไหลออกมา แสดงว่าเริ่มเน่าหรือสุกมากจนเกินไป จึงไม่ควรรับประทาน